และสุดท้ายนะครับ วันนี้ไฮไลท์ของงานวันนี้ก็คือ OneNite Concentration Cream นวัตกรรมตัวนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นนวัตกรรมที่ มีการวิจัยอย่างเข้มข้นนะครับ มากว่า สิบ ปี เรารวบรวมสารสกัด ที่ดีที่สุดนะครับ จากธรรมชาติณเวลานี้กว่า ยี่สิบ ชนิด เข้าไปอยู่ในครีมตัวเดียว ผมเองนะครับ เป็นผู้ชายครับ ก็เลยไม่ชอบทาครีมเยอะๆ ตัวนี้เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตผมเลยนะครับ ว่าเฮ้ยเราใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวอะ่ะ มันก็สามารถทำให้ เรามีใบหน้าที่ผ่องใส ใครเห็นเป็นไงครับ ก็อยากคุยด้วยจริงไหมครับ ผมผมเชื่อนะครับว่าทุกท่านนะครับ ไม่มีใครที่อยากหน้าไม่ดีหรือหน้าหมองคล้ำออกไปเจอกับผู้คนนะครับ บางคนบอกว่าอ้าวงั้น ถ้าฉันผิวดำจะทำไมอ่ะวันนี้ครับ OneNite ครับ สามารถปรับให้คนที่ผิวคล้ำเรียกว่าดำเลยดีกว่านะครับ กลายเป็นผิวกระจ่างใสได้ นะครับ ท้าให้ลองครับ แล้วก็ติดตามนะครับว่า OneNite เนี่ยมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราบ้างนะครับ